ต้นอะไรเอ่ย ยูฮูพาดู นี่คือรักดอกม่วงที่ใช้ดอกร้อยมาลัยครับ ต้นรักดอกม่วง เป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก มีความสูง 1-3 เมตร แตกกิ่งก้านได้ดีที่โคนต้น เป็นต้นไม้ที่มีความทนทานต่อสภาพแวดล้อมได้ดีมาก สรรพคุณของต้นรักดอกม่วง ตำราได้กล่าวไว้ว่า ใบมีรสเฝื่อน แก้ริดสีดวงทวาร แก้คุดทะราด ดอกมีรสเฝื่อน แก้ไอ แก้หืด แก้หวัด ช่วยเจริญอาหาร ช่วยย่อย ต้นมีรสเฝื่อนขม เป็นยาบำรุงทวารทั้งเก้า เปลือกต้นมีรสเฝื่อนเมา ช่วยขับน้ำเหลืองเสีย ทำให้อาเจียน รากมีรสเฝื่อนขม แก้ไข้เหนือ แก้บิดมูกเลือด ยางจากต้น รสร้อนเมา เป็นยาถ่ายอย่างแรง แก้ปวดฟัน แก้ปวดหู ช่วยขับพยาธิ แก้ริดสีดวงลำไส้ แก้กลากเกลื้อน ยางรักถ้าหากว่ารับประทานมากไปจะทำให้อาเจียน ยางรักมีพิษทำให้ระคายเคือง สรรพคุณดีๆ ของต้นรักที่เป็นทั้งไม้ดอกและเป็นสมุนไพรครับ